สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ Arista clinic นะคะ สาขาห้วยขวางรัชดานะคะ พบกับรันนะคะ ก็ต้องมีเคสปังๆอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาพูดคุยคนไข้ที่ร่วมโครงการสบายใจ Beauty ค่ะ สวัสดีนะคะชื่อคุณอะไรคะ
สวัสดีค่ะ อันค่ะ
คุณอันนะคะเป็นยังไงบ้างคะกับโครงการนี้
ค่ะ อ่าพอดีก็ได้ศึกษามาจาก มันมันขึ้นมาค่ะ ก็เลยสนใจ
ค่ะ ว้าว
ค่ะ
ปังขนาดนี้ เพราะว่าตอน Arista Clinic ของเราก็จะแบบว่ามีร่วมโครงการสบายใจแบบทุกอย่างเลยทุกหัตถการเลย
ค่ะ
ไม่ทราบว่าคนไข้แบบได้อยากจะทำอะไรนู่นนี่และอย่างวันนี้คุณว่าคุณเอ่อคุณเลยนะคะ
อันค่ะ
คุณอันคุณอันจะมาทำอะไรคะ
อ่าตัดไขมันกระพุ้งแก้ม
ตัดไขมันกระพุ้งแก้ม ฟังไม่ผิดเลยนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าไขมันกระพุ้งแก้มสามารถแฟตได้ และก็สามารถแบบเอาออกเป็นชิ้นเป็นก้อนได้เลยนะคะ
ค่ะ
กับอาจารย์หน่องหรือแพทย์ธนคมนะคะ ที่เป็นศัลยแพทย์มือหนึ่งของทาง Arista clinic เลยค่ะ ตื่นเต้นไหม เพราะว่าตอนนี้คือพร้อมแล้ว แล้วอาจารย์ก็มาแล้วนะคะ
ค่ะ
แล้วทุก consult เสร็จเรียบร้อยแล้วด้วย เดี๋ยวจะขึ้นไปเตรียมตัวละ
ค่ะ
เดี๋ยวต้องขออนุญาตให้น้องขึ้นไปด้านบนนะคะ เพื่อทำการผ่าตัดนะ
ค่ะ
สู้ๆ ตื่นเต้นไหม
นิดนึงค่ะ
นิดนึงนิดนึงนิดนึงใช่ไหมโอเคได้เลย
เออค่ะ
ก็อย่าลืมนะคะทาง Arista Clinic นะคะ ร่วมกับโครงการสบายใจ Beauty นะคะ สวยก่อนผ่อนทีหลังนะคะ สามารถติดต่อมาทางลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็สามารถ add ไลน์สอบถามได้ทางแอดมินก็จะแบบว่ามีคนตอบตลอดว่า
ค่ะ
อยากทำอะไรสนใจทำอะไรราคาเท่าไหร่ก็จะแจ้งให้ได้เลยนะคะ เราก็จะรู้ผลทันทีภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ทาง Arista Clinic ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สำหรับเคส ไขมันกระพุ้งแก้มนะฮะ อันดับแรกเราก็ต้องแยก ระหว่าง ว่า ปัญหาคนไข้อยู่ที่ไหนนะฮะมันก็ต้องเราก็ต้องแบ่งแก้มของเราเป็นส่วนหน้านะฮะเนี่ยแบ่งแก้ม ด้านหน้าตรงกระพุ้งแก้มเนี่ย ถ้ามันป่องนี้ก็เป็นส่วนของไขมันกระพุ้งแก้มนะฮะแต่ว่าถ้าเกิด อยู่ด้านหลัง นะฮะของแก้ม ก็จะเป็นส่วนของกล้ามเนื้อ นะฮะพวกนี้กับกระดูกพวกนี้ก็ส่วนใหญ่ก็ต้องไปฉีดโบท็อกซ์เอาอันดับแรกเราต้องแยกก่อนว่า เป็นอะไรนะฮะถ้าเป็นสองอย่างก็ต้องทำสองอย่างเลยส่วนว่า ในส่วนของการ ตัดไขมันกระพุ้งแก้มเนี่ยก็จะเป็นส่วนด้านหน้านะฮะเราก็จะลงแผลในปากนะครับแล้วก็ แหวกเข้าไปหาไขมันแล้วก็ตัดออกมาให้พอประมาณเพราะว่าจริงๆไขมันกระพุ้งแก้มมันมีเยอะมากนะฮะแต่เราจะตัด ส่วนที่มันอยู่ตรงแก้มทำให้แก้มป่องออกเท่านั้นนะฮะ ก็จะไม่ตัดเยอะเกินไปเพราะว่าตัดเยอะเกินไปเดี๋ยวก็อาจจะตอบได้นะฮะก็ประมาณนั้น โอเคอ่ะได้จ้ะ